วันนี้เราจะมารีวิว Isuzu D-Max 1.9 และ 3.0 DDI Blue Power 4 ประตูเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดารุ่น Z Prestige กันนะครับ มาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบโครเมียม พร้อมสัญลักษณ์ Isuzu แล้วก็ดีไซน์มาเข้ากับโคมไฟหน้านะครับ แล้วก็เข้ากันกับฝากระโปรงหน้าแบบนูนขึ้นนะครับ เพกทรานส์ฟอร์เมอร์ครับ ดูรวมๆแล้วมีมิติมากขึ้นนะครับ ก็สวยเหมือนเดิมครับ นี่ครับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ พร้อม silver ring วงแหวนสีบรอนซ์เงินนะครับ อันนี้ใหม่เลยนะครับ ดูเท่แล้วก็โดดเด่นขึ้นนะครับ พร้อม built-in Super Daylight ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED มาภายในโคมเลยนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ในเวลากลางคืนนะครับ เมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์หรือกดปุ่ม push start ไปที่ตำแหน่ง on นะครับ ไฟ Super Daylight ก็จะติดอัตโนมัตินะครับ แล้วเมื่อเราดับเครื่องยนต์หรือว่า กดปุ่ม push start ตำแหน่ง off นะครับ ไฟ Super Daylight ก็จะดับเองนะครับ กันชนหน้าดีไซน์แบบลู่ลม aerodynamic นะครับ นี่ครับตัวรีดลมครับ ออกแบบรับกับไฟตัดหมอก พร้อมครอบไฟตัดหมอกแบบโครเมียมนะครับ มองดูแล้วรับกันกับโป่งล้อด้านข้างเลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายดีไซน์เส้นสันแบบนูนขึ้นนะครับ ทำให้ดูมีมิติมากขึ้น ดูไงก็ไม่เบื่อครับ พร้อม built-in สปอยเลอร์หลัง มาบนฝาท้ายกระบะนี้เลยนะครับ สวยด้วยใช้งานได้ด้วยนะครับ มือจับฝาท้ายกระบะใหญ่ไม่หนีบมือนะครับ เวลาใช้งานนะครับ พร้อมกล้องมองภาพขณะถอยจอด built-in มาในมือจับเลยนะครับ ไม่เกะกะนะครับ แล้วก็แสดงผลภาพขณะถอยจอดบนเคนวูดด้านหน้าเลยนะครับ พร้อม lane guide เส้นกะระยะครับ ก็ไฟเบรกหลังแบบ LED นะครับ เห็นได้ชัดเจนปลอดภัยครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มองเห็นได้ในระยะไกลนะครับ แล้วก็ตัวอักษร Isuzu D-Max Chromium ด้านซ้ายนี่นะครับ แล้วก็อักษร Z Prestige DDI นะครับ ตัว I สีน้ำเงินนะครับ สัญลักษณ์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ พร้อม Isuzu Insight เทคโนโลยีอัจฉริยะ วิเคราะห์พฤติกรรมการขับขี่ของผู้ขับ เพื่อความปลอดภัยและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะครับ และนี่ครับกันชนหลังโครเมียมใหญ่แข็งแรง มียางกันลื่นด้วยนะครับ ครับล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอย ขนาด 18 นิ้ว ดีไซน์แบบ 6 ก้านนะครับ จะมีลวดลายตรงกลางแต่ละก้านด้วยนะครับทำให้ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ขณะขับขี่ดูสวยแล้วก็มีเสน่ห์นะครับ ขนาดความกว้างของหน้ายางนะครับ แล้วก็ความสูงของแก้มยางก็ 255 60 นะครับ สัญลักษณ์ Isuzu เป็นรูปตัวนูนขึ้นบนพื้นสีดำดู two-tone นะครับ Attention to detail นะครับ สวยเท่ครับ ช่วงล่างแบบไอกิฟแพลตฟอร์มนะครับ ทรงตัวเป็นเยี่ยมเกาะถนนเป็นยอดนะครับ โดดเด่นด้วยการวางเครื่องเยื้องหลังเพลาหน้า กระจายน้ำหนักอย่างสมดุลนะครับ ยามเข้าโค้งไม่มีแถอยู่แล้วนะครับ หนึบนิ่งโค้งเป็นโค้งครับ ระบบความปลอดภัยเต็มที่เลยครับ รุ่นท็อปนี่ครับ ก็จะมีเบรก ABS นะครับ Anti Lock Brake System ระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ 4 Channel 4 Sensor นะครับ แล้วก็ EBD ระบบกระจายแรงเบรกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ BA Brake Assist ระบบเสริมแรงเบรกอัตโนมัติเมื่อเราเบรกกระทันหันนะครับ แล้วก็ ESC ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ TCS ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและป้องกันการลื่นไถลขณะออกตัวนะครับ แล้วก็ HSA Hill Start Assist ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ แล้วก็นี่นะครับใหม่เลยนะครับ HDC นะครับ Hill Descent Control นะครับ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับ แล้วก็ ISS
ปิดแอร์ก่อน
Idling Stop Start System
เหยียบเบรกให้สุดคาดเข็มขัดนิรภัยอยู่ เกียร์ตำแหน่งดีไม่ต้องขึ้นเบรกมือ
ระบบดับและสตาร์ทเครื่องยนต์อัตโนมัติ เมื่อรถหยุดชั่วคราวนะครับ
ดับแล้วครับ
ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ พร้อม safety belt เข็มขัดนิรภัยยึด 3 จุด 4 ตำแหน่งนะครับ ก็จะมีด้านหลัง 2 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ด้านหน้า 2 ตำแหน่งนะครับ เฉพาะด้านหน้าจะเป็นแบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ Auto Door Lock นะครับ จะล็อกประตูโดยอัตโนมัติเมื่อรถวิ่งด้วยความเร็ว 20-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะปลดล็อกประตูทุกบานเมื่อรถจอดและดับเครื่องยนต์นะครับ มองข้างแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็จะปรับองศามุมมองและพับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็เสาอากาศ shark fin ครีบปลาฉลามเท่ครับ และอัจฉริยะ Isuzu Genius Entry ใช้ในการล็อกและปลดล็อกประตูทุกบานด้วยระบบ center lock ใช้เป็นกุญแจรีโมทล็อกและปลดล็อกประตู ใช้เป็นกุญแจไฟฟ้า ล็อกและปลดล็อกประตู ใช้เป็นกุญแจสำรองฉุกเฉินเมื่อแบตเตอรี่กุญแจไฟฟ้าหมดหรือไฟอ่อน แล้วก็ใช้เปิดปิดสัญญาณการขโมย เมื่อมีใครมาเปิดประตูหรือฝากระโปรง โดยไม่ใช่กุญแจอัจฉริยะ Isuzu Genius Entry สัญญาณการขโมยก็จะร้อง แล้วก็ใช้คู่กับปุ่ม Push Start ในการสตาร์ทรถยนต์ในระบบ Push Start นะครับ นั่งกึ่งหนังแท้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เบาะนั่งด้านคนขับจะปรับด้วยระบบไฟฟ้า 6 ทิศทางนะครับ ส่วนเบาะด้านหลังก็จะมีที่เท้าแขนตรงกลาง แล้วก็สามารถปรับและพับได้แบบ 60-40 และก็หลากหลายแล้วแต่การใช้งานนะครับ พร้อมจุดยึดที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็ก ISOFIX ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับ เราลองเข้าไปนั่งกันดูนะครับ นี่ครับมือจับช่วยด้านคนขับและด้านผู้โดยสาร พร้อมบันไดข้างช่วยในการขึ้นลงได้ด้วยนะครับ กระจกหน้าต่างขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ส่วนด้านคนขับขึ้นลงอัตโนมัติ พร้อมระบบป้องกันกระจกไฟฟ้าหนีบ Jam Protection นะครับ ปลอดภัยครับ และเมื่อเราดับเครื่องยนต์ กระจกไฟฟ้าด้านคนขับก็สามารถเปิดปิดได้ภายใน 40 วินาทีนะครับ พวงมาลัย power หุ้มหนังปรับระดับสูงต่ำ พร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ใช้ในการเลือกโหมด เพิ่มเสียงลดเสียง รับโทรศัพท์ พร้อมสวิตช์ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Auto Cruise Control อันนี้เพิ่มมาใหม่นะครับ มีทั้งเครื่อง 1,900 และเครื่อง 3,000 ก็จะเป็นระบบล็อกความเร็วให้คงที่เมื่อเราเดินทางไกล ไม่ต้องเหยียบคันเร่งไว้ตลอดเวลาสบายครับไฟหน้าปัดเรืองแสง Super Vision แบบ Three-Door Shape ขีดตรงตัวเลขของจอมิเตอร์จะดีไซน์แบบนูนขึ้นเป็น 3 มิติทำให้อ่านง่ายชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็หน้าจอ Color Display MID ดีไซน์ทันสมัย สีสันสวยงาม แสดงข้อมูลการใช้งานต่างๆ ก็จะมีไฟเตือนการเปลี่ยนเกียร์ ปฏิทิน แล้วก็เกวัดต่างๆ แล้วก็จะแสดงข้อมูลการขับขี่ได้หลากหลายนะครับ อัจฉริยะจริงๆครับ อุปกรณ์ภายในห้องโดยสารออกแบบให้คนขับหมุนตัวเอื้อมมือถึงใช้งานสะดวก สวิตช์ควบคุมต่างๆ เท้าแขนเอื้อมมือใช้งานได้ง่ายนะครับ ม่านบังแดดด้านคนขับมีที่เสียบเอกสาร ส่วนด้านผู้โดยสารมีกระจกส่องหน้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ใส่แว่นตาพร้อมไฟส่องแผนที่2ตำแหน่ง แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลา ปรับเป็นจังหวะตามปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมา แล้วก็หัวหมอนปรับสูงต่ำได้ ยามฉุกเฉินถอดออกมาทุบอะไรก็ได้นะครับ กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนได้ เวลากลางวันก้านปรับชี้ไปข้างหน้า เวลากลางคืนถ้าแสงสะท้อนเข้าตาแสบตา ให้ดึงก้านปรับเข้าหาตัว อันนี้ก็เพิ่มมาใหม่เลยนะครับ การตกแต่งแผงคอนโซลกลาง แล้วก็ขอบข้างประตู สี Piano Black นะครับ แล้วก็มือเปิดประตูจากด้านในแบบโครเมียมนี่ก็ใหม่นะครับ แล้วก็ที่พักแขนแบบ soft pad ที่คอนโซลกลางและที่พักแขนข้างประตู บุฟองน้ำนิ่มสบายนะครับ ข้อศอกไม่ได้นะครับ ใหม่เหมือนกันครับ แล้วก็นี่ก็เพิ่มมาใหม่นะครับ ช่อง USB ชาร์จไฟขนาด 5 โวลต์ 1 แอมแปร์ 2 จุดนะครับ ที่เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าเสริม 12 โวลต์ 2 จุด แล้วก็ที่วางแก้วน้ำ10 จุด เดินทางไกลต้องเตรียมน้ำดื่มไว้นะครับ เดี๋ยวร่างกายขาดน้ำจะไม่สบาย ส่วนคู่หน้าใต้ช่องแอร์ทำให้เครื่องดื่มเย็นแล้วก็ช็อกโกแลตก็เย็นได้นะครับ แล้วก็มีวงแหวนล็อกใช้งานได้ 2 แบบนะครับอัตโนมัติแบบดิจิตอลพร้อมลมไล่ฝ้ากระจกหน้านะครับ แล้วก็สามารถปรับตั้งแบบ manual เพิ่มแรงลมลดแรงลมได้นะครับ แล้วก็ปรับแบบ auto ก็ได้นะครับ ปรับตั้งอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 18 ถึง 28 องศาเซลเซียสนะครับ และนี่นะครับสวิตช์ลมหมุนวนภายในนะครับ อันนี้สวิตช์ระบายลมจากภายนอกนะครับ แล้วนี้สวิตช์ไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับ มาแล้วครับเกียร์ออโต้6 สปีด การส่งกำลังขับเคลื่อนราบเรียบ การเปลี่ยนเกียร์ก็นุ่มนวล ให้อัตราเร่งดีและก็ต่อเนื่องนะครับ พร้อมโหมด Revtronic ขับขี่แบบสปอร์ตเกียร์ธรรมดาช่วยให้ขับสนุกขึ้นนะครับ เปลี่ยนเกียร์ได้ตามต้องการ มันได้ตามอุปนิสัยนะครับ พร้อม overdrive 2ตำแหน่งนะครับ ก็คือที่ความเร็วสูงตำแหน่งเกียร์สูง รอบเครื่องยนต์จะต่ำนะครับ จะทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับสำหรับเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีและ 3,000 ซีซีเนี่ยนะครับ อัตราทดเกียร์เดียวกันนะครับ จะแตกต่างกันที่อัตราทดเฟืองท้ายนะครับ เครื่องเสียงใหม่จาก Kenwood ระบบทัชสกรีนหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วนะครับ พร้อมระบบนำทางอัจฉริยะ iGenie แผนที่นำทาง Built-in Navigator มาบนหน้าจอ Kenwood นี่เลยนะครับ ใช้งานง่ายขึ้นสะดวกครับ สามารถดูตำแหน่งที่ตั้งศูนย์บริการ isuzu ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ มีไอคอนโชว์แตะใช้งานได้ง่ายนะครับ พร้อมระบบเชื่อมต่อแบบไร้สายกับสมาร์ทโฟน Air Mirroring นะครับ เชื่อมต่อได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS ก็โทรศัพท์ iPhone นะครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการ Android
ชนาธิปให้ทางข้างสวยครับทะลุช่องมาพิษณุโลกเปิดเร็วหน่อย
ก็เช่นโทรศัพท์ Samsung Huawei Nokia
ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสวยมากครับ
อะไรประมาณนี้นะครับ
แรงก็ทำเพิ่มออสเตรเลีย 4 เลยนะครับครับ
ก็จะทำการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi Dongle
เป็น
ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อแบบ Wireless Mirroring นะครับ
เดี๋ยวดูตาม สถานการณ์ดูชนาธิปให้ช่องนี้ตัดหลังสวยมากครับบอยไม่ทันแล้วให้เร็วครับที่สองโดธิสินโฉบไปบอลทะลักมาเข้าทางครับโอ้พอดีครับ
ไม่ต้องใช้สาย ไม่ต้องเก่ง IT ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ นี่ครับเล่นเกมได้ด้วยนะครับ อย่างกับจอยเกมนะครับ เสียงออก surround ให้อารมณ์สะใจมันมากนะครับ ส่วนพอร์ต HDMI ก็จะไม่มีโชว์อยู่แล้วนะครับ ก็จะทำการเชื่อมต่ออยู่กับ Wi-Fi Dongle ภายในคอนโซลด้านหลังวิทยุนะครับ และนี่ครับช่องเชื่อมต่อ USB สามารถฟังเพลงผ่าน iPod สมาร์ทโฟนได้นะครับ แล้วท่านที่นิยมเล่น iPad สะสมเพลงไว้ใน iPad นะครับ ก็สามารถฟังเพลงผ่าน iPad ได้ด้วยนะครับแจ๋วจริงๆครับ แล้วก็สามารถฟังเพลงผ่านแฟลชไดรฟ์ music ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถดูหนัง ผ่านแฟลชไดรฟ์วิดีโอได้ด้วยนะครับ อย่าดูเพลินนะครับ ขับรถอยู่นะครับ ความบันเทิงหลากหลายจริงๆครับ และนี่ครับช่องเชื่อมต่อ AUX สามารถฟังเพลงผ่านเครื่องเล่น MP3 หรือเครื่องเล่นพกพาได้นะครับ นี่ครับช่องใส่แผ่น CD VCD DVD ใส่ได้ทีละแผ่นนะครับ พอใส่แผ่นเสร็จหน้าจอก็จะปิดเองอัตโนมัตินะครับ
ปรากฏการณ์ Blue Power
ดูหนังฟังเพลงกระหึ่มเลยครับ มีความสุขทั้งครอบครัวครับ แล้วก็สามารถฟังเพลงในมือถือผ่านระบบบลูทูธได้นะครับ แล้วก็สามารถคุยโทรศัพท์มือถือ hands-free ขณะขับรถ ผ่านระบบบลูทูธ
สวัสดีครับ
ไม่ผิดกฎหมายตำรวจไม่จับนะครับ
คุณอภิสิทธิ์ ฝ่ายขายโชว์รูมรามอินทรา
สะดวกครับ
กม. 8
ส่วนเครื่องยนต์ก็มีให้เลือก 2 ขนาดนะครับ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีทางเลือกสำหรับเครื่องยนต์กำลังสูงนะครับ 177 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 380 นิวตันเมตร ที่ 1,800 ถึง 2,800 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ 1,900 ซีซี นวัตกรรมเปลี่ยนโลกนะครับ 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงม้าเพิ่มขึ้น 10% นะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น 19% นะครับ ค่า CO2 ต่ำสุดๆเลยนะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร ที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ ผ่านการทดสอบความแข็งแกร่งทนทาน โดยวิ่งจากกรุงเทพ ไปลาว ไปจีน เขตปกครองตนเองซินเจียงที่เมืองอุรุมชีนะครับ ระยะทาง 5,755 กิโลเมตร โดยไม่ดับเครื่องยนต์นะครับ เจ๋งครับ สุดยอดสำหรับ 4 ประตู Z Prestige เนี่ยนะครับ จะต่างกันที่เกียร์และขนาดของเครื่องยนต์นะครับ ในเกียร์ออโต้ก็จะมีระบบ ISS เพิ่มขึ้นมานะครับ นอกนั้นอุปกรณ์ออปชั่นต่างๆ จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ในเครื่องยนต์ 1,900 ซีซี ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาเดินหน้า 6 สปีด พร้อม overdrive 2ตำแหน่ง ที่เกียร์ 5 และเกียร์ 6 ประหยัดน้ำมันครับ แล้วก็จะมีเสียงเตือนเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ในเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาเดินหน้า 5 สปีด พร้อม overdrive ที่เกียร์ 5 นะครับ ในรุ่นเกียร์ธรรมดาที่หน้าจอ MID ก็จะมี GSI Genius Sport Shift ไฟบอกตำแหน่งเกียร์และแจ้งเตือนให้เปลี่ยนเกียร์ในรอบและความเร็วที่เหมาะสมนะครับ ต่อไป Eco Sticker นะครับ คือแผ่นป้ายแสดงข้อมูลของรถยนต์ที่เป็นข้อเท็จจริง จากการทดสอบตามมาตรฐานที่สำคัญในด้าน สะอาดประหยัดและระบบความปลอดภัยนะครับ จะมีติดมาทุกคันในรุ่น Blue Power เนี่ยนะครับ พบกันใหม่คราวหน้านะครับ ขอบคุณครับ